รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เปลี่ยนมาปลูกปาล์ม รับประกันให้ปีละ สองพัน บาทต่อไร่ ขั้นต้นนะครับให้ สองพัน บาท ให้กินเปล่าเลย สองพัน บาทค่าเปลี่ยนอาชีพ และให้ต่อเนื่องสามปี เพราะผลปาล์มมันจะปลูกแล้วใช้กว่าจะเก็บผลผลิตได้มันประมาณสามปี สามปีแรกนี่ซับซิไดให้ไร่ละ สองพัน บาท สองพัน บาทเนี่ย สามสิบสองล้านไร่สามปีเกือบ สองหมื่น ล้าน ปีหนึ่ง หกพัน กว่าล้าน เพื่อเปลี่ยนชาวนาให้รับเงื่อนไขมาปลูกปาล์ม มันบวกกับเมื่อกี้ สี่หมื่นสี่พัน ล้านถูกไหมครับใช้อันนี้ไปอีก สองหมื่น ล้าน เต็มที่ใช้ไม่เกิน หกหมื่นสี่พัน ล้านไม่มีทางมากกว่านี้ นะครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะมาพบกันในรายการคุยจริงใจสไตล์หมอชัยค่ะเรายังคงอยู่ที่งานปาฐกถาพิเศษนะคะงานนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยมหิดลได้เชิญคุณหมอมาเป็นองค์ปาฐกเกี่ยวกับเรื่องของการปฏิรูปข้าวไทยอย่างมั่นคงนะคะหรือว่าเพื่อความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนนั่นเองนะคะไอเดียของคุณหมอท่านที่ฟังบอกว่าโอ้น่าสนใจมากๆแล้วก็อยากที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้จริงนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูตอนจบกันละกันนะคะคุณหมอจะสรุปอย่างไรบ้างว่าไอ้สิ่งที่คุณหมอพูดมาทั้งหมดเลยเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่ามันจะต้องทำให้เกิดขึ้นจริงแล้วเนี่ยมันต้องอาศัยปัจจัยหรือความร่วมมือจากหน่วยงานอย่างไรบ้างเดี๋ยวไปชมบรรยากาศด้านในกันต่อค่ะ
สามปีใช้เม็ดเงินไม่เกิน สองหมื่น ล้าน เพื่อเปลี่ยนชาวนาให้รับเงื่อนไขมาปลูกปาล์ม มันบวกกับเมื่อกี้ สี่หมื่นสี่พัน ล้านถูกไหมครับใช้อันนี้ไปอีก สองหมื่น ล้าน เต็มที่ใช้ไม่เกิน หกหมื่นสี่พัน ล้านไม่มีทางมากกว่านี้ นะครับ อ่าทีนี้งบประมาณบอกแสนล้านยังยังเหลือแคปเหลือ สิ่งที่ผมอยากเสนอให้ทำเลยแล้วจะมีผลถาวรใครก็เรียกว่าประชานิยมไม่ได้ คือการปฏิรูปเรื่องของชลประทานครั้งใหญ่ พื้นที่ภาคอีสานเนี่ยผมเคยไป ไปศึกษาโครงการกับชลประทานเขานะครับ กรมชลประทานเนี่ยมีโปรเจกต์ที่สุดยอดเลยนะฮะที่จะพลิกพื้นดินของอีสานให้เป็นอีสานเขียวเนี่ย เสียดายจริงๆว่า ไม่มีใครกล้ามาสานต่อ สมัยนั้นโครงการใช้เงินแค่ประมาณ สองแสนล้านนะครับ เวลานี้อาจจะต้องใช้ถึง สามแสนล้าน ถ้าจะทำอย่างนั้นนะครับ ถ้าจะต้องลงทุนชลประทานสัก สามแสนล้านเนี่ย แล้วพลิก ผืนแผ่นดินอีสานพื้นที่เกษตร ห้าสิบเก้าล้านไร่หกสิบล้านไร่เนี่ย ผลผลิตมันจะ ก้าวกระโดดนะครับมันจะมั่งคั่งมันจะอุดมสมบูรณ์คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม เพราะฉะนั้นถ้าเม็ดเงินหนึ่งแสนล้านถ้าหากว่าสามารถสื่อกับสังคมได้ ไม่เกินนี้เนี่ยนะครับจะได้ทั้งเพิ่มอำนาจต่อรอง มีสายป่านให้ชาวนา มีโกดังเก็บ เปลี่ยน โยกย้ายชาวนาสามสิบสองล้านไร่ไปปลูกปาล์ม มีข้อเสนอที่รับได้ดีกว่าที่ต้องทู่ซีทำนา ต่อเนื่องสามปีนะครับพอครบสามปีระหว่างสามปีนี้ต้องลงทุน สามสิบสองล้านไร่เนี่ยต้องลงทุน ลงทุนประมาณ แปดหมื่น ล้าน ต้นทุนการปลูกปาล์มกว่าจะได้ผลผลิตนะครับ แปดหมื่น ล้านรัฐบาลค้ำประกันเงินกู้ ให้ชาวนาเป็นคนกู้ครับชาวสวนปาล์มคนใหม่เนี่ยเป็นคนกู้ กู้แต่เรารัฐบาลจ่ายดอกเบี้ยให้ และให้ชาวสวนปาล์มมือใหม่ จ่ายคืนเงินกู้ในสิบปี นะครับ จ่ายคืนเงินกู้ในสิบปีนี้ไร่หนึ่งคืนไร่หนึ่งเนี่ย ปาล์มถ้าประกันที่ สี่บาทห้าสิบ สามารถประกันได้เลยนะฮะ สี่บาทห้าสิบ ไร่หนึ่งจะทำเงินปีละประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อย บาทตีว่า ห้าพัน ถ้วนๆสิบปีแรก คืนไร่ละ สองพันห้าร้อย เหลือกำไรไร่ละ สองพันห้าร้อย พ้นสิบปีไปแล้วได้ไร่ละ ห้าพัน เต็มๆนะครับเพราะฉะนั้น ถ้ารัฐบาลใช้นโยบายแบบนี้ เราจะใช้เม็ดเงินไม่เยอะเลย และใช้แล้วมีที่สิ้นสุดหมายถึงว่ารู้กรอบ คนชั้นกลางในเมืองที่ผ่านมาที่อัพเซตหงุดหงิดไม่พอใจเพราะอะไรครับ เพราะว่า แผนที่ออกมาว่าจะคุมกรอบการเงินไม่ให้เกินเท่านี้ ทำไปทำไปมันมีข้อคอรหาแล้วดูเหมือนมันจะบานปลายเขาก็รับไม่ได้ แต่ถ้าโครงการแบบนี้และสื่อสารให้ดีๆว่าเป็นการเปลี่ยนแบบในเชิงโครงสร้าง เปลี่ยนระยะยาวเปลี่ยนแบบยั่งยืนเนี่ยนะครับและรัฐบาลใช้เงินไม่มีทางเกินกว่างบที่ผมพูด ด้านการตลาดไม่เกิน สี่หมื่นสี่พัน ล้าน ปาล์มอีก สองหมื่น ล้าน นะครับ แล้วก็ อุดหนุนดอกเบี้ยเงิน แปดหมื่น ล้านนี่ก็ดอกเบี้ยบางเก่งก็ สี่พัน ล้านเต็มที่ หกหมื่นแปดพัน ล้าน ถ้าไม่ทำชลประทานเพิ่ม ไม่มีมากกว่านี้ปีต่อๆไปดอกเบี้ยน้อยลงน้อยลงก็น้อยกว่านี้ ภายใน ยี่สิบ ปีเงินกู้ก้อนนี้หมด แต่ชาวนาที่ว่าเนี่ยถ้าโครงการนี้สมมตินับหนึ่งอนุมัติทำเนี่ยนะครับ ภายในไม่เกินสิบปี จะสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด นะครับ ข้อถัดมา ที่ควรจะต้องทำเพื่อปฏิรูปนะครับ ก็คือการ encourage ให้ เกิดการ ร่วมมือจับคู่กัน ระหว่างเกษตรกรรายย่อยกับภาคเอกชน create เป็น supply chain ที่สร้างสรรค์และเข้มแข็ง ตรงนี้เนี่ยผมอยากจะเรียนย้ำว่าการพัฒนาเกษตรของไทยโดยเฉพาะความพยายามในการพัฒนาชาวนาไทยเนี่ย เราจับคู่ผิดมาตลอดนะครับ เราจับคู่ระหว่าง ชาวนากับ ข้าราชการมาตลอด แล้วทำในสไตล์แบบที่ทำมาสี่สิบปี ผลลัพธ์มันก็เป็นอย่างที่เราเห็นปัจจุบันนี้ ถ้าจะต้องการประสิทธิภาพ ต้องจับคู่ใหม่ครับ จับคู่ให้ชาวนากับภาคเอกชนเขาร่วมมือกัน แล้วภาคราชการเป็นผู้อำนวยการ เป็นโปรโมเตอร์ ให้เขาจับคู่กัน ภาคเอกชนด้านการเกษตรที่เขาก้าวหน้าเนี่ย มิตรผลอย่างเงี้ยนะครับในวงการน้ำตาล นะครับ ซี พี ในวงการเกษตรเบทาโกหรือ เอกชนหลายๆเจ้าเนี่ย ที่เขามีเทคโนโลยีมีตลาดมีความเข้มแข็งทางทุน ถ้าจับมือได้กับชาวนาเนี่ยนะครับ โอ้มันจะช่วยประสิทธิภาพเยอะ บางท่านอาจจะโต้แย้งผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ ก็เสร็จเลยหมอชัย เอาชาวนาไปร่วมมือจับมือกับยักษ์ใหญ่ภาคเอกชนไม่โกงแย่เสียเปรียบหนักเข้าไป ผมต้องเรียนท่านอย่างนี้นะครับว่า ความรู้สึกชิงชังกับทุนสามานเนี่ย ผมเองก็ ตั้งแต่สมัยเรียนเรียนอยู่มหาวิทยาลัยในรั้วมหาวิทยาลัยผมก็ก็เกิดความรู้สึกอย่างนี้ที่รุนแรงนะครับ แล้วผมก็ฝังใจตลอดว่าไว้ใจไม่ได้พวกบริษัทเนี่ย และปรากฏการณ์สมัยผมยังรุ่นๆอยู่เนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นจริงด้วยนะครับ เกษตรกรโอ้เสียเปรียบโดนเอารัดเอาเปรียบมากๆ แต่ขอโทษนะครับ ปัจจุบันนี้ ปรากฏการณ์มันเปลี่ยนไป มันเปลี่ยนไปเพราะอะไรครับ ในอดีตเนี่ยภาคเอกชนเนี่ยนะครับ ประสิทธิภาพในการผลิต เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมันยังพัฒนาไม่ถึงจุด เขายังไม่ตกผลึกว่าการจะทำผลผลิตให้ดีเยี่ยมประหยัดต้นทุนที่สุดในเชิงเทคโนโลยีโดยไม่เอาเปรียบเนี่ยต้องทำอย่างไร สมัยนั้นมันยังยังไปไม่ถึง นะฮะ วิธีจะรักษาผลกำไรดีที่สุดก็คือต้องต่อเอาเปรียบเกษตรกร แต่มาถึงนาทีนี้เนี่ย scenario มันเปลี่ยน ผู้ประกอบการภาคเอกชนรายใหญ่ ใหญ่ๆในเมืองไทย ที่เขามือถึงถึงเทคโนโลยีถึงจริงๆนะครับมีความพร้อมทั้งเงินทุนเทคโนโลยีคนพร้อมจริงๆเนี่ย เขาพบว่าการทำประโยชน์ทำกำไรอย่างยั่งยืน มันต้องทำแบบวินวิน คือไม่ต้องโกงหรอกครับ เอาแค่ว่าร่วมมือเอาจุดแข็งของชาวนาของเกษตรกรมาร่วมมือกับเขาเนี่ย มันก็สามารถสร้าง value added ได้มหาศาล และเพียงแค่แบ่งปัน profit sharing บน value added ที่มันเพิ่มขึ้น มันก็คุ้มค่ายิ่งกว่าคุ้ม เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดด้านนี้เนี่ยมันมันเปลี่ยนไปแล้วครับ ผมคิดว่าในข้อเท็จจริงเนี่ย ทุนที่สร้างสรรค์ปัจจุบันมันมีนะครับ ทุนที่ยังยืนมาอยู่มาถึงทุกวันนี้ ที่เคยเป็นทุนสามัญมันยังไม่ไม่ใช่ทุกคนที่ทุกทุก ทั้งหมดยังคงเป็นทุนสามัญ ปัจจุบันมีทุนที่ก้าวหน้า และพร้อมที่จะร่วมมือ กับ ภาค เกษตรกรรายย่อย การรณรงค์ ทำความเข้าใจเพื่อให้ชาวนา ตระหนักว่าโครงการนี้ที่คุณได้เงินมาเพราะอะไร และกำลังจะเดินไปจุดไหนเนี่ยไม่มีครับ การทำความเข้าใจเรื่องที่ต่ำมากๆ ผมจะพูดว่าเป็นซีโร่เลย เพราะฉะนั้นการจะเดินโครงการแบบที่ผมพูดว่าจะถ้าจะปฏิรูปข้าวไทย จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากชาวนาสูงสุด ท่านทั้งหลายครับ การจะเปลี่ยน โครงสร้างการผลิตและการตลาดอย่างที่ผมพูดเนี่ย ทำแค่สี่ห้าข้อยังไม่พอ ถ้าจะทำให้ได้จริง จะต้องเพิ่มอีกหนึ่งข้อและเป็นข้อที่สำคัญมากๆ ก็คือการสื่อสาร ทำความเข้าใจกับ stakeholder ทุกคน เริ่มตั้งแต่ ตัวชาวนาเอง ที่ผ่านมาเนี่ย ประกันก็ดีจำนำก็ดี ปรากฏว่าชาวนาได้แต่แบมือรับ จะไม่เข้าใจว่าทำไมต้องทำแบบนั้น ทำไปเพื่ออะไร ทำแล้วจะออกจากโปรแกรมการจำนำยังไงเพื่อมายืนบนขาตัวเอง ไม่มีการทำความเข้าใจ การรณรงค์ ทำความเข้าใจเพื่อให้ชาวนา ตระหนักว่าโครงการนี้ที่คุณได้เงินมาเพราะอะไรและกำลังจะเดินไปจุดไหนเนี่ยไม่มีครับ การทำความเข้าใจเรื่องที่ต่ำมากๆผมจะพูดว่าเป็นซีโร่เลย เพราะฉะนั้นการจะเดินโครงการแบบที่ผมพูดว่าถ้าจะปฏิรูปข้าวไทย จำเป็นต้องได้รับความร่วมมือจากชาวนาสูงสุด และการจะได้รับความร่วมมือต้องทำความเข้าใจกับชาวนา ให้อย่างเดียวไม่พอท่านต้องทำความให้เขารู้เลยว่าเข้าใจอย่างถ่องแท้ว่า ตกลงโครงการปฏิรูปเนี่ย มันจะเริ่มยังไงมันจะดำเนินไปยังไงแล้วมันจะดียังไง นะครับ ต้องเน้นทางการทำความเข้าใจ ถ้าปราศจากซึ่งความร่วมมือของชาวนา ไอการปฏิรูปที่ผมอธิบายมาเนี่ย ผมว่ายาก นะครับ ข้อที่สอง stakeholder ก็คือคนชั้นกลาง ในเมือง คนชั้นนำในเมือง ที่ มูดดี้ง่ายถ้าเผื่อว่าเอาภาษีของเขาไปใช้แล้วไม่อธิบายให้ดี นะครับแต่ผมเชื่อว่า ถ้าอธิบายให้ดีให้เคลียร์ ให้ชัด ว่าโครงการปฏิรูปเนี่ย มันมีแผนงานแบบไหน มีตรรกะมีเหตุผลมีหลักการอย่างไร มีกรอบวงเงินไม่เกินเท่าไหร่ และมันจะ นำไปสู่การแก้ปัญหาในเชิงโครงสร้างอย่างยั่งยืนได้อย่างไรเนี่ย ผมว่าผมว่าคนชั้นกลาง คนชั้นนำในเมืองเนี่ย ผมว่ารับได้ รับได้ที่ผ่านมาที่มูดดี้ upset หงุดหงิดรัฐบาลเพราะว่า อธิบายอะไรไม่เคลียร์สักอย่าง แค่ถามว่าตกลง จี ทู จี ขายให้ใครยังอธิบายไม่ได้เนี่ย แล้วใครจะไว้ใจถูกไหมครับเพราะฉะนั้นการจะเอาเงินภาษีที่เขาเสียกันไปจ่ายเนี่ย ไปอุดหนุนชาวเอาละผมว่าไปทำโพลนะครับ คนชั้นกลางคนคนชั้นนำในเมืองไปถามว่าคุณว่าชาวนาเดือดร้อนไหม ผมว่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เห็นด้วยชาวนาเดือดร้อน ไปทำโพลบอกควรจะช่วยไหมผมพนันได้เลยเกิน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องช่วย เพียงแต่จะช่วยยังไง ถ้าช่วยอย่างที่ผ่านมาไม่เอาอะแต่ถ้าช่วยอย่างที่ผม ผมพูดไปเนี่ย ผมว่าอธิบายให้เขาเคลียร์ผมว่าจะได้รับการสนับสนุน นะครับเพราะฉะนั้นการทำความเข้าใจกับสองส่วนนี้ โอ้สำคัญจริงๆสำคัญอย่างยิ่งยวด และข้อสุดท้าย มันเริ่มทีเดียวทั้งหมดไม่ได้ ชาวนาไทยเนี่ยนะครับ ต่อให้เอามานั่งฟังบรรยาย ล้างสมอง เดือนละครั้งปีละสิบสองครั้งหรือทุกอาทิตย์ก็ตามว่าเปลี่ยนจากปลูกข้าวไปปลูกปาล์มดีเนี่ยนะครับ รับรองครับ ไม่มีทางครับ ชาวนาไทยไม่มีทางเปลี่ยนการทำอะไรด้วยด้วยความรู้อย่างเดียวไม่ใช่ เขาต้องเห็นครับ เขาต้องเห็น เพราะฉะนั้นโครงการปฏิรูปมันด้วยต้องเริ่มด้วยโครงการนำร่อง ไอ้ที่ที่นาแปลงใหญ่ สามพัน ไร่เนี่ยไม่ต้องมากครับ รัฐบาลริเริ่ม pilot project สัก สองสาม จุดพอแล้วทุ่มกำลังทำให้มันสำลิดผลเป็นรูปธรรม และเผยแพร่เผยแผ่ข้อมูลออกไปให้ชาวนาได้สัมผัสอุ้ยเขาทำจริงนะเนี่ยทำแล้วมันได้ผลจริง รับรองด้วยวิธีการนำร่องไม่กี่โครงการแต่ให้มันสำเร็จจริงๆเนี่ยนะครับ เวลามันกระจายตัวออกไปเนี่ยมันมันเผยแพร่ออกไปเนี่ย มันจะมันจะกระจายออกไปเป็นดอกเห็ด มันจะได้ผลมากๆการจะเปลี่ยนไปปลูกปาล์ม ก็เริ่มไม่กี่จุดแล้วครับและพิสูจน์ให้เห็นว่ามันทำได้แน่นอนด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันมันไม่ใช่เพ้อฝัน ชาวนาเห็นแล้วเนี่ยเขาถึงจะทำตาม นะครับเพราะฉะนั้นกุศโลบายเวลาทำก็ต้องเริ่มจาก pilot project ไม่ต้องเยอะที่ไม่ต้องทีหนึ่งร้อยจุด เอาแค่ สาม สี่จุดห้าจุดเต็มที่พอแล้วครับแต่ทำแล้วทำให้มันดังๆหน่อย ทำให้โฟกัสสปอตไลท์มันจับ แล้วรายงานผลประกอบการเป็นระยะ นะครับ ท่านทั้งหลายครับผมผมพูดมาเนิ่นนานเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะบอกว่า พูดง่ายนะครับหมอชัยพูดง่าย แต่มันทำยาก ผมก็ต้องสารภาพกับท่านว่าผมยอมรับว่าทำยาก ที่ผมพูดเนี่ยนะครับจะทำให้มันเกิดขึ้นจริงยากมาก จะเกิดขึ้นจริงมันต้องอะไรต้องอาศัยอะไรบ้างครับ คนจะทำนี่มันต้องมีอุดมการณ์จริงๆนะครับ มันต้องมีแรงบันดาลใจมีปณิธานที่แก่กล้าจริงๆวันนี้แหละก็สุดยอด ถ้าพลิกชีวิตชาวนาไม่ได้พัฒนาประเทศไม่ได้ มันต้องมีอุดมการณ์แก่กล้า มีอุดมการณ์อย่างเดียวไม่พอนะครับ ใจต้องถึงจริงๆเพราะอุปสรรคข้างหน้ามหาศาล เมืองไทยนี่ใครลงไปแตะโครงสร้าง การผลิตการตลาด ข้าวไทยเนี่ยนะครับ เจ้าที่แรงมากนะเมืองไทยเนี่ย เจ้าภาพแรงมากๆเพราะคนที่ได้ผลประโยชน์ครองผลประโยชน์มา สี่ห้าสิบ ปี ยุทธศาสตร์ใหญ่ก็คือ ต้องปล่อยให้โครงสร้างการผลิต oversupply อย่างนี้ไปเรื่อยๆและ ต้องเป็นกลไกการค้าเสรี เท่านั้น สองข้อนี้เป็นยุทธศาสตร์ที่จะค้ำประกันผลประโยชน์ ใครก็ตามไปแตะสองข้อนี้นะครับบังอาจแตะคุณเตรียมได้เลยนะครับมันต้องใจถึงจริงๆที่รู้ว่าต้องเจออะไรแล้วคุณต้องกล้า แล้ว มีอุดมการณ์ไม่พอกล้าอย่างเดียวก็ไม่พอ ต้อง ต้องรู้จริง ต้อง มีเรียกว่าเข้าใจอย่างถ่องแท้ รู้ว่าจะเดินยังไง นอกจากรู้ในเชิงเทคนิคแล้ว การเมืองต้องเป็นเลิศ เพราะโครงการนี้จะฝ่าด่านอรหันต์ต่างๆไปสู่ความสำเร็จ มันจะเจอ แรงเสียดทานทางการเมืองมหาศาล ผมพูดอย่างนี้เนี่ยมันหาจากใครคนเดียวไม่มีทางได้หรอกครับ ซูเปอร์ฮีโร่ไม่มีทางที่จะมีคุณสมบัติที่ผมพูด นอกจากมันจะเป็นขบวนการ นอกจากจะเป็นกลุ่มคน ที่มีความคิดคล้ายกันมีปณิธานเดียวกัน บางคนอาจจะไม่ใจไม่ถึงนัก บางคนอาจจะใจถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ บางคนขี้ปอดเหลือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่หัวดี บางคนใจถึงหัวไม่ดี มันต้องเป็นขบวนการ เอาแค่มีปณิธานร่วมกันไม่ต้องเก่งเลิศดีเลิศประเสริฐสิมันเป็นต้องเป็นกลุ่มคน เป็นคณะบุคคล เป็นกระบวนการ การปฏิรูปนี้ จึงจะสำเร็จ ทั้งหลายครับเรื่องการปฏิรูปข้าวไทย ถ้าหากว่า มีการดำเนินงาน ไปตามแนวทางที่ผมเรียนนำเสนอนี้ ผมมั่นใจนะครับว่า มันจะทำให้การปฏิรูปข้าวไทย ประสบความสำเร็จ สร้างความมั่งคั่ง มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนให้กับชาวนาได้แน่นอน ผมคิดว่าการจะพัฒนาประเทศนะครับผมเชื่อว่า ชุมชนปัญญาชนของมหิดลเนี่ยหลายท่าน ต้องเคยผ่านช่วงชีวิตที่มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมี ส่วนร่วมในการสร้างชาติ สร้างชาติสร้างประเทศของเราให้ พัฒนาอย่างเข้มแข็ง ยั่งยืนเนี่ย แต่ผมอยากถามท่านว่า ประเทศไทยนี่มันจะสร้างขึ้นมาได้ไหมถ้าหากว่า คนอีกสิบสี่ล้านคนประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศ ยังตกอยู่ในหล่มของความยากจน ชาวนาสามล้านเจ็ดแสนครัวเรือนเนี่ย ครัวเรือนหนึ่ง สร้าง พลเมืองประชากรป้อนให้สังคมไทย ครัวเรือนละสองคน ปีหนึ่งอย่างน้อยหกล้านคน หนึ่งเจเนเรชัน ส่งประชากรเข้ามาส่ง ส่งกำลังคนเข้ามาให้กับสังคมไทย หนึ่งเจเนเรชันหกล้านคน เป็นเด็กที่เติบโตมาเป็นกำลังแรงงานหกล้านคนที่มาจากครอบครัวที่ยากจนแสนสาหัส ขาดซึ่งโอกาสมากมาย มันจะสร้างชาติได้ไหมฮะชาติไหนชาติไหนบ้างในโลกนี้ที่มันสร้างขึ้นมาโดยมี มีคนอีกสิบสี่ล้านคนถูกกักอยู่ในมุมอับ ไม่มีทางถ้าเรานี่เป็นความท้าทายสังคมไทยด้วยนะครับถ้าตีโจทย์แก้โจทย์เรื่องชาวนาและข้าวไทยได้ ถ้าปฏิรูปได้นะครับ ความฝันที่จะสร้างชาติของเราให้เข้มแข็งผมว่าถึงจะเป็นจริงได้ ถึงจะเป็นจริงได้ และบางคนอาจจะบอกว่าโอ้ยหมอชัยดราม่าไปแล้วเปล่า ผมเห็นลูกชาวนา ประสบความสำเร็จเยอะแยะ จบมาเป็นหมอต้องหลายคนเยอะแยะทั่วบ้านทั่วเมืองเป็นผู้พิพากษาเป็น เป็นนักปกครองเป็นนักการทหาร นะฮะเป็นนักธุรกิจ จริงครับลูกชาวนาจำนวนไม่น้อย ที่ไต่เต้าทางสังคมขึ้นมามีฐานะ ในสังคม ไม่ใช่น้อย แต่ไม่ใช่น้อยในที่นี้ผมถามว่ากี่คน เรากำลังพูดถึงคนสิบสี่ล้านคนจากสามล้านเจ็ดแสนครัวเรือน ผมไม่เถียงผมมีเพื่อนเป็นลูกชาวนาที่ประสบความสำเร็จก็มี แต่บอกผมได้ไหมว่าในสามล้านเจ็ดแสนครัวเรือนเนี่ยมีสักหมื่นคนไหม ลูกหลานชาวนาถึงหมื่นคนไหมครับที่ประสบความสำเร็จขนาดนั้น มันน้อยกว่าน้อยนะครับ คือคนที่โต้แย้งเรื่องนี้เนี่ยบางทีไปหยิบเอา exceptional ตัวอย่างเล็กๆน้อยๆแล้วมาเป็นบอกว่าชาวนาดีอยู่แล้วอยู่ที่เขาขี้เกียจจริงๆไม่ใช่ครับ เราจะพัฒนาประเทศมันต้องยกคนสิบกว่าล้านคนขึ้นมา ยกขึ้นมาทั้งแผง แล้วบนยอดนั้นนะคือไอ้ครีมจริงๆของคนสิบกว่าล้านคนที่ถูกยกยกระดับขึ้นมาแล้วไอ้นี่นะเป็นครีมอีกทีหนึ่ง อย่างนั้นนะครับถึงจะพัฒนาประเทศประเทศได้จริง ทั้งหลายครับเรื่องการปฏิรูปข้าวไทย ถ้าหากว่า มีการดำเนินงาน ไปตามแนวทางที่ผมเรียนนำเสนอเนี่ย ผมมั่นใจนะครับว่า มันจะทำให้การปฏิรูปข้าวไทย ประสบความสำเร็จ สร้างความมั่งคั่ง มั่นคงแล้วก็ยั่งยืนให้กับชาวนาได้แน่นอน ผมเองก็หวังว่า ในชั่วชีวิตนี้นะครับ คงจะได้มีโอกาสเห็นความสำเร็จของการปฏิรูปข้าวไทย ถ้าผมเห็นไม่ทัน ท่านทั้งหลายที่นั่งในที่นี้ที่อาวุโสน้อยกว่าผม ได้มีโอกาสอยู่ลุ้นนานกว่าผมเนี่ย ก็หวังว่า ท่านจะได้มีโอกาสได้เห็นความสำเร็จของการปฏิรูปข้าวไทย ผมขอขอบคุณสมาคมศิษย์เก่าบัณฑิตวิทยาลัยมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับที่กรุณาให้เกียรติ เชิญผมมาร่วมพบปะพูดคุย แลกเปลี่ยนความคิดเห็น ขอขอบคุณแทนชาวนาไทยในฐานะที่ผมเป็นลูกเขยชาวนาจากจังหวัดสุโขทัยขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับปาฐกถานี้นะฮะผมมีคำถามนิดหนึ่งว่าโอเคยังไม่ได้เกิดขึ้นจริงนะครับแต่ว่ามันมีกลุ่มมีมีอะไรที่ท่านเห็นลางๆที่พอจะไปศึกษาได้ไหมครับว่าในประเทศไทยนี่มันมีกลุ่มที่ทำในลักษณะนี้คล้ายๆกับที่ท่านคิดอยู่ที่ไหนบ้าง ขอบคุณมากครับ
ตอนนี้เนี่ย ที่ท่านถามคงจะหมายถึงเป็นที่นาแปลงใหญ่ใช่ไหมครับ ที่รวมนะครับเวลานี้เนี่ย ที่เริ่มเลยที่ผมเห็นเนี่ยนะครับ มี ซี พี เริ่มไปแล้วที่กำแพงเพชรนะครับ เซเว่นอีเลฟเว่น แปลกนะครับเขาทำธุรกิจค้าปลีกแต่คุณประธานเซเว่นเนี่ยคุณก่อศักดิ์ชัยรัศมีศักดิ์เนี่ย ต้องถือว่าเป็นตัวจริงเสียงจริงนี่เขาเป็นคนมีอุดมการณ์นะครับ คุณก่อศักดิ์นี่ชมรายการของผมไปหลายตอน เกิดแรงบันดาลใจจะจัดงบมา ส่งคนให้ไปรวมที่นาให้ได้ใน concept นี้ รวมได้แล้วที่ชัยนาทจุดหนึ่งแล้วก็สุพรรณบุรีจุดหนึ่งแต่น่าเสียดายยังเพิ่งรวมได้ประมาณสักห้าร้อยไร่ กำลังมาถามผมว่าห้าร้อยไร่จะเอาเลยไหมหรือต้องรอให้ครบ สามพัน ไร่ แต่ที่รวมจริงๆทำไปแล้วเนี่ย นะครับมีก็แค่ที่กำแพงเพชร แต่ยังไม่ถึงขนาด สามพัน ไร่ ยังไม่มีครับแล้วก็ ตอนที่ผมเริ่มจัดรายการใหม่ๆท่านปลัดกระทรวงเกษตรคุณชลิตชูขจรหรือไงเนี่ยครับ ให้ทีมงานโทรมาหาผม อยากจะเอาไอเดียผมเนี่ยไปทำ ผมก็ผมก็ตอนนั้นเมื่อสักสองสามสองปีที่แล้วหรือไงเนี่ย ผมก็อธิบายไปทั้งหมด แต่จนบัดนี้ก็ยังไม่ได้ยินว่าไปเริ่มต้นที่ไหน คำตอบก็คือ ระดับ สามพัน ไร่ยังไม่มีครับระดับสักหลักร้อยไร่หลายๆร้อยไร่มีเริ่มแล้วบ้างครับ
คือหมายความว่าจุดคุ้มทุนที่คำนวณไว้เนี่ยมันต้องเป็น สามพัน ไร่ใช่ไหมครับ ต่ำกว่านั้นที่ต่ำที่สุดที่พอจะจัดการได้ที่พอมันพอจะเป็นไปได้มันสักเท่าไหร่ที่แล้วกำแพงเพชรที่ว่าอยู่ที่ที่ท้องที่ไหนครับ
กำแพงเพชรก็อยู่ที่อำเภอเมืองเลยนะครับอยู่อำเภอเมืองเลยถ้า ถ้าท่านเกิดอยากไปดูนะครับ เดี๋ยวประสานกับทีมงานผมได้ผมผมจะให้ทีมงานผมนัดทางนู้นเขายินดีครับไปดูงานได้ มีคือคือถ้าจะใช้เครื่องจักร Economic of Scale ประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับปลูกข้าวเนี่ยนะครับ สามพัน ไร่เนี่ย ดีที่กำลังเจ๋งเลยตอนหนึ่งยูนิตนะฮะ ถ้าต่ำกว่านั้นเนี่ย efficiency มันก็จะลดลง แต่มันก็จะดีกว่าปลูกสิบห้าไร่เพียงแต่ว่ามันไม่ดี efficiency ไม่สูงสุดครับ ยกตัวอย่างเช่นที่กำแพงเพชรเนี่ยนะครับ เขาทำแค่สองร้อยเก้าสิบไร่แบ่งมาปลูกข้าวหนึ่งร้อยสามสิบหกไร่ แบ่งเป็นสี่แปลงแปลงละสามสิบสี่ไร่เนี่ย เขาได้ข้าว ประมาณสัก แปดร้อยกว่าโล ต้นทุนยังประมาณสัก มันเป็นที่เปิดใหม่นะฮะเป็นดินเปิดใหม่ท่านจะรู้นะครับดินมันยังไม่เหมาะกับการปลูกข้าวเท่าไหร่มันเพิ่งแปดร้อยกว่าโลแต่พอขอบต่อๆไปมันจะขึ้นโดยอัตโนมัติต้นทุนเขายังอยู่ สี่พัน ต้นๆอยู่เลยครับ ยังยังยังไม่ลงไปถึง สามพันหกร้อย ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเป็นยังไงบ้างคะได้ดูบรรยากาศทั้งหมดแล้วนะคะนี่คือเรานำมาฝากกันแบบเต็มๆเลยแล้วก็คิดว่าน่าจะได้มุมมองใหม่ๆนะคะที่คุณหมอสรุปรวบรวมมาเนี่ยว่าเราอยากจะปฏิรูปเราต้องเริ่มจากจุดไหนอย่างไรแล้วพอทำได้จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นในวงการเกษตรกรไทยบ้างถือว่าเป็นเรื่องที่ถ้าทำได้จริงๆเนี่ยนะคะคุณจะเป็นมิติใหม่ที่ดีมากๆเลยเอาละค่ะก็คิดว่าวันนี้ทำหน้าที่ของเราได้อย่างครบถ้วนแล้วนะคะสัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องอะไรและเราจะไปถ่ายกันที่ไหนต้องกลับมาติดตามค่ะวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ท่านทั้งหลายครับผมผมพูดมาเนิ่นนานเนี่ยนะครับ ท่านอาจจะบอกว่า พูดง่ายนะครับหมอชัยพูดง่าย แต่มันทำยาก ผมก็ต้องสารภาพกับท่านว่าผมยอมรับว่าทำยาก จะเกิดขึ้นจริงมันต้องอะไรต้องอาศัยอะไรบ้างครับ คนจะทำนี่มันต้องมีอุดมการณ์จริงๆนะครับ มันต้องมีแรงบันดาลใจมีปณิธานที่แก่กล้าจริงๆวันนี้แหละก็สุดยอด ถ้าพลิกชีวิตชาวนาไม่ได้พัฒนาประเทศไม่ได้ เราจะพัฒนาประเทศมันต้องยกคนสิบกว่าล้านคนขึ้นมา ยกขึ้นมาทั้งแผง แล้วบนยอดนั้นนะคือไอ้ครีมจริงๆของคนสิบกว่าล้านคนที่ถูกยก ยกระดับขึ้นมาแล้วไอ้นี่นะเป็นครีมอีกทีหนึ่ง อย่างนั้นนะครับถึงจะพัฒนาประเทศประเทศได้จริง